เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกมของ Terraria กับ mod อ่าที่คนดูนั้นให้ผมนั้นมาเล่นนะครับ ซึ่งมันชื่อว่าอะไรนะ <laughs> มันชื่อว่า อะไรลิลิสพิท ออกเสียงยากชิบเป่งเลย อันนี้ทุกคนนี่ขอดูชื่อนี่ชื่อ mod ตามนี้เลยทุกคน ลิเพดพาร์ติชันอะไรอย่างหนึ่ง คือชื่อ mod ออกเสียงยากมาก อาจจะไม่ยากนะ ถ้าใครที่อ่านภาษาอังกฤษเก่งๆ แต่ผมนั้นกระจอก <laughs> ผมเป็นคนกระจอกแล้วคือช่วงนี้แบบผมก็ มามาเล่น Terraria ครั้งหนึ่งนะครับ นับหนึ่งใหม่ แต่มี mod นะเว้ย เอ๊ะคนดู Terraria มันมีมันมีมันมี mod ด้วยเหรอวะ ใช่ปะ มันมันมี mod ด้วยเปล่าวะ เออแต่แต่ของ mod มันสามารถให้ให้ลุงครับไกด์บอกเราได้ปะ เชี่ยบอกได้เชี่ย element เหรอ mod ที่ผมเล่นคือมีธาตุเหรอครับ ธาตุพืชนะฮะ วัว damage ใช่ไหมฮะ โอเคฮะ ผมได้ยินเสียงไก่ปะ ผมได้ยินเสียงไก่ปะ เชี่ยไก่ Terraria ไม่เคยมีไก่กูจำได้ เชี่ยเลย chicken egg damage damage สาม เก้ทำอะไรได้ summon ชิค เครก มันคืออะไรวะ ทำระเบิดไข่ได้ เชี่ยระเบิดไข่ เชี่ยน่าสนใจดีว่ะฮะ ผมขอเดินไปก่อน อะไรอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ ต้องทำลายปะ เฮ้ย มีบ้านต้นไม้อยู่แถวนี้พอดีเลยสวย เจ็บเชี่ยกูคิดถูกแล้วที่กูทำลายก่อน อะไรวะน่ะ ดูดิมันมีแบบ something อะ something อะไรสักอย่างหนึ่งอะอยู่ตรงนั้น มีอะไร something something สักอย่างหนึ่งอะ summon อืมคงไม่ใช่ลึก นี่คืออะไรฮะชิบ โอ้ย ไอ้ดาบกระจอก ไอ้ดาบจิ้ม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 ทุกวันทุกวันทุกวัน สวย เฮ้ยนกสวยมี summoner แล้ว พูดมา มืดแล้ว Hello kiss me ไอ้เหี้ยไม่ใช่ อี วี ซี ด้วยศาสตร์ <laughs> มึง เอ บี ซี ปะเนี่ย กูว่าไม่ใช่ ตกไปสู้กับมัน เขาเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดสามนั่นไม่เหรอโอ้ยดอกเหี้ย โอ้ ผมรู้ คนดูรู้ ศูนย์จุดห้าหก damage ฮะ จะเกิดเป็นบอสนะมึง <laughs> หวานปาก อะไรอ่ะเก็บไม่ได้ด้วย ฉันต้องการของจากแกอีกเยอะเลยเพิ่มหนอนมาเลย สวัสดีฮะ วัตถุดิบ อ๋อ มีเหมือนกันเลยเนี่ย อ๋อผมธาตุไฟเหรอพี่คุณพี่ธาตุฟืดเหรอพี่ ก็จะ กูว่าแปลกๆกูว่าแปลกๆกูว่าแล้วกูว่าแล้วมันต้องจบดีกูแน่ๆไอ้นกเชี่ยตีมั่ว อืม อะไรสาย อ้าวสวัสดีพี่ ขอบคุณนะ อะไร อืม เออชื่อชื่อชื่อพี่ เออนิวบี้โอเคนิวบี้เออเฟนเฟนอะไร ผมหลบมานี่วะดูบอสฮะทุกคนมาเรามาดูบอสกันดีกว่า นี่มีบอส ถ้าหากไม่ใช่เป็นแบบอุ้ยโอเคอันนี้อันนี้คือบอสต้นเกมของมอดนี้ใช่ไหม ได้ไอชีเป็นตามนี้เนาะ โอเคมาหกเกมฮะ เพื่อเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ ไอ้นี่ก็บอส อันนี้เสกมาได้จากวงคัมภีร์ฮะ ดรอปดาบกับสมุดเวทครับ แล้วก็ มุกคัมภีร์อะไรสักอย่างนึงอะงงเหมือนกัน มีบอลลูกตอุ้ยเชี่ยบอลอันนี้เขาทำสวยจังวะ ใช้รูบี้กับ ไอ้แร่ใหม่ใช่ไหม ของที่ drop ได้เป็นมือ ของที่ผมสามารถ drop ได้คือมือกับพวกนี้ใช่ไหมพวกเสื้อผ้าอันนี้ชุดเนาะ ไอ้ของพวกนี้คือระดับ expert ฮะไอ้พวกของเดี๋ยวผมต้อง เนี่ยเดี๋ยวผมจะผมมี trick อยู่ทุกคนไอ้เล่น Terraria ผมคือแบบผมไปล่าของจาก expert ใช่ไหม คือแบบมีของพร้อมครบแล้วครบแล้วแล้วก็ไปล่าของจาก expert mode อะโคตรโคตรดีโคตรสบาย อืม มันบอกหมดเลยเนาะว่าเรามีเจอบอสอะไรมั่งบอกไปที่หาด้วยฮะอุ้ยบอสโคตรดีทุกคน พื้นที่ใหม่อะ ชี้อะกันดั้ม เอ้ยซูเปอร์ฮีโร่ดิกันดงกันดั้มอะไร ครับโคตรยากเลยอะไรแต่ละอย่างเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย อ๋อมันไล่เรียงได้เนาะโอเคโอเค เฮ้ยอันนี้เขาทำ art สวยว่ะ โอเคโอเค อันนี้คือบอสตัวสุดท้ายแล้วครับเกมนี้โอเคฮะ บอสตัวสุดท้ายใช้แร่มูหลอด้วยทุกคนคือผมต้องกระทืบมูหลอก่อนถึงจะสู้ได้ฮะ แต่ว่าน่าจะเก่งกว่ามูหลอ ผมว่าส่วนใหญ่มันชอบให้มันเก่งกว่ามูหลอทุกตัวเลยเนาะอืม ไปฉันอยากได้เงิน ไปจิกมันซะ จิกมันสิ จิกไปเลย อืม ตีเองก็ได้ ตายเถอะ อันนี้น่าซิว่าได้ สีเหล็กมันจะอ่อนกว่านี้หน่อยอะ สีเหล็กมันจะออกไอ้สีไข่ไข่มันก็ไมค์ครับอะผม ไม่เจอ มีอะไรผมบ้างอ่าว่ากลับบ้านอ่าฮิวเลือดโอเคเอาฮิวเลือดมาใกล้ๆดอกกระจายซิลเวอร์ออกับก้อนครับอันนี้อะไรก็ไม่รู้ กูเห็นตรงนั้นปะ อันนั้นน่าจะเป็นของมอดใช่ไหมผมสัมผัสได้ถึงความเป็นมอดว่ะ อะไรมาอยู่ตรงนั้นวะนั่นอะ แม่ง คนดูให้กูเล่นมอดอะไรเนี่ย กูรู้สึกว่ากูเล่นมอดนี้แล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย กูตีไม่เข้า ไอ้ที่ตีเข้าคือ นั่นน่ะ อืม มันคืออะไรวะเนี่ย เอ้ย โอ้ เออสวัสดี เซปเปลี่เหรอเซปโพ นี่เองหลุดมาจากในนั้นเหรอ จำเหรอ เออ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวดิ แฟกเมนต์ เจ้าบ้า เอ้ยกลับมาก่อน fragment ว่ะ มันชี้ทาง ชี้ทางเฉยเลย ล็อกไว้ก่อน คือตอนนี้ผมใกล้จะหลับแล้วทุกคนม่วง เดี๋ยวผมคิดว่าผมควรจะต้องไปนอนก่อนว่ะ เอาเป็นว่าคีย์บอร์ดนี้ก็เปิดตัวได้ สวยมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ โอเคทุกคนคือผมขุดแร่ไปเรื่อยๆเว้ยแล้วมันให้ผมมันกลับมาคุยกับไอ้เจ้านี่ไง silver อ่ามันให้แร่ใช่ไหม